ทุกคนครับคือ คือผม ผมมาตรงนี้แล้วเจอเต่า อยู่ตรงนี้ นี่ เอาข้ามถนน มันกำลังจะข้ามไป เกาะสี่เลนครับ มีเลขหรือเปล่า นี่ปั่นมา เจอเต่าเฉยเลย สงสัยจะขึ้นจากตรงนี้แหละครับทุกคน มันจะขึ้นจากตรงนี้อ่ะ ก็ กลัวมันกัดมือ เออ ช่วยชีวิตเขาหน่อย ไม่รู้เต่าอะไรจะเนี่ย แต่ทำตาหลอกแหลกหลอกแหลกอยู่ตอนนี้ สงสัยมันหย่านเนาะ ไม่เห็นเลขอะไรนะครับ ผมไม่ได้หวังหวยอะไรนะ แต่ก็ทุกครั้งที่ผมเจอเต่าผมก็จะช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เต่าบกเต่าน้ำเต่าอะไร นะ ก็เดี๋ยวจะเอาคืน เอาคืนไอ้พุ่มไม้นี่แหละนะ นี่ เจอมา กำลังจะข้ามพอดี เอาลงไปที่เดิม โอเค ไม่ใช่อะไร ถนนสองเลนอะรถเหยียบอยู่แล้ว ยังไงก็กระดองพังอยู่แล้ว จอดจักรยานอยู่ตรงนู้นครับ